พี่บ่าวคะพี่บ่าวพอดีว่าวันก่อนลูกค้าเค้กโทรมาปรึกษาค่ะ ลูกค้าเจอปัญหาปริมาตรน้ำที่วัดได้ในถังค่ามันเพี้ยนไปจากค่าที่ควรจะเป็นค่ะ บางครั้งนะคะ น้ำที่ควรไหลเข้าในถัง ห้าร้อย ลิตร ลูกค้าวัดได้จริง สี่ร้อยห้าสิบ บ้าง สามร้อย บ้างค่ะ พี่บ่าวพอจะมีวิธีแก้ปัญหาไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้
สวัสดีครับ พบกับผมปิงอัธวิทย์จากช่อง จี โอ ที Corp Channel นะครับ และปกติแล้วทุกวันจันทร์นะครับจะเป็น จี โอ ที Factory Talk นะครับ แต่วันนี้วันจันทร์พิเศษนะครับ จะเป็นซีรีส์พิเศษเป็นคอนเทนต์ Automation Talk โดยคนที่จะมาร่วม Talk กับผมนะครับ ก็คือน้องบ่าวนะครับผม
ครับสวัสดีครับ น้องบ่าวเอกชัยครับ
อ่า
มาจากฝ่าย Automation ครับ
ครับ ก็น้องบ่าวเนี่ยอยู่ฝ่ายวิศวกรรม Automation ของบริษัท Great Oriental Corporation เลยนะครับ
เกตโอเรนครับ
โอเค ทีนี้เมื่อกี้เลยน้องแพนเค้กคนสวยของเรานะครับ
ครับ ครับ
มีปัญหาปริมาตรน้ำที่วัดได้ในถังภาชนะจัดเก็บเนี่ยมันไม่ตรงมันเพี้ยนน้องบ่าวมี solution ไหมครับ
จะมีระบบ Smart Flow Control System อยู่ตอนนี้ครับ
Smart Flow Control System แสดงว่ามันต้องฉลาดมาก
ฉลาดมาก
โอเค มันฉลาดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงนะครับ
ครับ
ทีนี้สมมุติว่าตอนนี้เราต้องการติดตั้งระบบ Smart Flow Control System เนี่ยเข้าแล้วไปแก้ปัญหาให้น้องแพนเค้กเลย
ครับผม
มันต้องใช้อะไรบ้างครับ
ก็อุปกรณ์หลักๆที่ใช้ก็มีไม่กี่ตัวเองพี่ก็ตัวแรกก็จะเป็น flow meter
อ่า
positioner แล้วก็ actuator valve แล้วก็ พี แอล ซี ครับ
มีสี่อย่าง
สี่อย่างเอง
Flow meter Flow meter นี่ต้องเป็นชนิดแบบไหนเป็นแบบธรรมดาได้ไหมครับ
ครับ ต้องเป็นแบบดิจิตอลครับ
ดิจิตอล
ครับ
อ๋อโอเค แล้ว positioner อันนี้คืออะไร
positioner ก็คือเป็นตัวที่ว่าควบคุมตำแหน่งการเปิดปิดของวาล์ว
อืมโอเคอ่ะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลง detail เนาะอ่ะแล้วก็มีอ่า
ครับ
positioner แล้วนะครับ มี พี แอล ซี นะครับ แล้วก็มี actuator valve นะครับ
ครับผม
โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยที่ว่า flow meter เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรครับ
ครับก็หลักๆก็ flow meter ก็คือจะทำหน้าที่วัดอัตราการไหลของน้ำเพื่อส่งข้อมูลไปอย่าง
อืม
พี แอล ซี เพื่อควบคุมและก็ตรวจสอบตรวจสอบอัตราการไหลของน้ำอีกทีนึง
อืม ง่ายๆเลยก็คืออัตราการไหลตัวเนี้ยส่งไปยัง พี แอล ซีแล้วมาดูซิว่ามันได้ไหม
ครับ อ่า
แล้ว พี แอล ซี ค่อยสั่งกลับมาอีกทีหนึ่งอ่าโอเคอันนี้
ก็สั่งกลับมา โอเค
flow meter เนาะ
ครับต่อไปคือ
แล้วพระเอกของเรา
positioner ครับ
positioner ครับ
ครับทำหน้าที่ควบคุมตำแหน่งของ actuator valve อีกทีหนึ่ง
อืม
โดยตัวเนี้ยจะรับคำสั่งหลักมาจาก พี แอล ซี เพื่อจะ
อืม
เปิดปิดเป็นองศาได้
โอเค ไอ้ positioner เนี่ยมันจะช่วยให้การเปิดวาล์วเนี่ยปกติอะถ้าเป็นวาล์วธรรมดาที่เป็น actuator ทั่วไปคือมันเปิดกับปิดก็คือศูนย์กับร้อยถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับ เปิดปิด ศูนย์กับร้อยใช่
positioner เนี่ยมันจะเปิด ยี่สิบห้า ก็ได้เปิดห้าสิบก็ได้เปิดเจ็ดสิบห้าได้
อ่าได้ยี่สิบห้าห้าสิบเจ็ดห้า ได้หมดครับ
มันเลยมีความสำคัญในระบบตัวนี้มาก
ใช่ครับ แล้วข้อดีของตัวนี้ก็คือมันมีตัวที่ว่าเช็ค องศาที่ว่าเหมือน พี แอล ซี สั่งมาแบบนี้มันก็เช็คตัวเองว่ามันได้ตำแหน่งดังที่ต้องการหรือเปล่าถ้าไม่ได้มันก็สั่งเปิดอีก
มันรู้ได้ยังไงครับน้องบ่าว
อ๋อตัวนี้จะมีตัว feedback ของ encoder ที่ว่าส่งสัญญาณกลับไปหา พี แอล ซี อีกทีหนึง
อ๋อ ตัวมันนี่มี encoder ด้วยแล้วมันส่งสัญญาณกลับไปให้
ครับ
พี แอล ซี ได้
ถูกต้องครับ
นี่คือที่มาของคำว่า smart
Smart
โอเค เข้าใจแล้วครับ โอเค แล้วอุปกรณ์ชิ้นถัดไปล่ะครับ
ชิ้นต่อไปจะเป็น actuator valve นะครับ
อ๋อ โอเค
ก็คือจะรับคำสั่งมาจาก positioner อีกทีหนึ่ง
อืม ครับ ก็คือวาล์วหัวขับ
วาล์วหัวขับนี่
เนาะจะเป็นหัวขับลม หัวขับไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่จะใช้เลยนะครับ
แล้ว ครับผม
แล้วอุปกรณ์สุดท้ายเลยครับ
สุดท้ายก็เป็น พี แอล ซี ครับจะประมวลผลก็คือรับคำสั่ง flow rate มาจาก magnetic
อืม ครับ
แล้วก็ไปสั่ง positioner อีกทีหนึ่งสมมุติว่า flow rate เราตั้งไว้ ห้าสิบ
อืม
แล้วก็ flow rate ที่มันวิ่งอยู่ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะโอเค
อ่ามันก็ไปสั่ง positioner
โอเค ครับก็สมมติเราเซตไว้เลย
เปิดเพิ่มอีก
น้องแพนเค้กบอกว่าต้องการ flow rate ห้าสิบ ลิตรใช่ไหมฮะ
อ่าห้าสิบลิตร
แล้วมันปั๊มเนี่ยมันส่งน้ำมาไม่ถึง ห้าสิบ ลิตร
ครับ
พี แอล ซี มันก็สั่ง
ครับ
เปิดวาล์วเพิ่ม
ใช่
ใช่ไหมฮะเพื่อให้ได้น้ำมัน
ครับเปิดตามออกใช่เพื่อให้ flow มันดีขึ้น
เพิ่มขึ้นโอเค
เพิ่มขึ้น
อันนี้ก็คืออุปกรณ์แล้วก็หน้าที่การทำงานของมัน
หลักๆใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยนะครับว่ามัน
มันทำงานยังไงอ่า
ทำงานยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ
ครับ น้องบ่าวตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุดทดสอบของเราแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องบ่าวช่วยอธิบายผู้ชมหน่อยครับ ว่ามันทำงานยังไงมันเป็นยังไงครับผม
ครับ ครับก็คือหลักๆการทำงานตัวเนี้ยจะมีตัวสีเขียวก็จะแสดง flow rate อ่า
อืมครับที่หน้าจอมันบอกไว้เลยอ่าครับว่า
ใช่ครับ flow rate ก็คืออัตราการไหลขณะนั้น
flow rate เท่าไหร่ อ่าครับ
แล้วก็ตัวสีแดงก็คือ set point ที่ว่าเราต้องเซตให้มันรับรู้ว่าเราต้องการเท่าไหร่
อืมครับ
อืม
สมมุติกรณีนี้อ่ะสมมุติต้องการห้าร้อย
อ่าห้าร้อยเราก็คีย์ห้าร้อยลงไปเลย
อ่าครับ อ่าครับ คีย์ห้าร้อยเลยนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บโอเคห้าร้อยตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ set point ห้าร้อยครับ
จากที่เรา set point ไปห้าร้อยลิตรต่อชั่วโมงจากนั้นเราก็มาเริ่มกดสตาร์ทได้เลย ครับจะเห็นได้ว่าช่วงแรกจะเป็น positioner ที่ว่าเปิดขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน จะจะหน่วงประมาณห้าวิจากนั้นก็ถึงจะมาสตาร์ทปั๊ม จะเห็นได้ว่า flow rate ก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีเนี้ย flow rate มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย ไอ้ positioner ก็พยายามเปิด องศาเพิ่มขึ้นเพื่อจะให้ flow rate เพิ่มเข้าใกล้ใกล้เคียงค่าห้าร้อยมากขึ้นครับโดยจากหน้าจอ magnetic ตรงเนี้ยมันจะโชว์ flow rate ต่อชั่วโมงแล้วก็ total pressure ตัวนี้ flow rate เราเซตไว้ห้าร้อยตัวเนี้ยมันก็อยู่ที่สามร้อย ในขณะที่มันอยู่สามร้อยกว่าๆเนี่ยตรง positioner มันก็พยายามเพิ่มเปิดองศาเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะให้ได้ flow rate ตามที่เราต้องการ อ่านะครับกลับมาดูที่หน้าจอตรงนี้ตอนนี้ flow rate เข้าใกล้ห้าร้อยแล้วเดี๋ยวเมื่อ flow rate ถึงอยู่ในช่วงบวกลบห้าสิบเนี่ย positioner มันจะจะค้าง ที่มันได้ห้าร้อย โอเคครับเห็นได้ว่า positioner เนี่ยจะนิ่งอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า flow rate มันอยู่ในช่วงบวกลบห้าสิบลิตรต่อชั่วโมง
น้องบ่าวครับ สมมุติเราอยากจะเปลี่ยน set point ตรงนี้เลยได้ไหมครับ
ได้ได้สมมุติว่าถ้าเราอยากให้มันช้ากว่าเดิมเปลี่ยนสี่ร้อย ปึ๊บ ระบบมันก็จะทำการปิด ก็คือปิดองศาลดลงเนี่ยมันจากห้าสิบสามเป็นห้าสิบสี่เก้าก็มันวิ่งมาหาสี่ร้อย
ครับ
ลิตรต่อชั่วโมงแล้วก็มันจะหยุดตรงนั้นอีก
นี่เรียกว่าใช้ positioner ในการควบคุมอัตราการไหลเลย
ควบคุม ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้ positioner ก็เปิดน้อยลงเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้จาก
ครับ ครับ
ห้าสิบสอง เนาะ
ใช่ครับจากห้าสิบสองก็ลดมาเหลือตัวนี้สามสิบแปด flow rate อยู่ที่เอ่อ
ครับ
flow rate ตอนนี้มันอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด อืม ส่วน positioner ก็นิ่งอยู่ที่ประมาณสามสิบแปด
โอเคครับน้องบ่าว เมื่อกี้เนี่ยพี่ไปดูระบบจริงๆแล้วมัน smart มากเลยแบบมันฉลาดจริงๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ต้องถามว่าไอ้ระบบเนี้ยมันมีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอะไรไหมครับ
ก็มีข้อควรระวังที่จะแนะนำให้ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถใช้กับของเหลวที่มีลักษณะไม่ไม่หนืดมากเช่นพวกน้ำพวกสารเคมีที่ว่าไม่มีการกัดกร่อนเยอะอะไรแบบนี้ครับ
อืมอ่ะสมมุติถ้าพี่เอากาวมาใช้
การมาใช้นี่มันก็จะเป็นผลเสียต่อวาล์วเนี่ยสมมุติว่า พี แอล ซี สั่งมาปุ๊บมันหนืดเกินเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปิดได้ตามที่ พี แอล ซี ต้องการ
อืมคือถ้าของเดี๋ยวมันมีการหนืดเนี่ยอีกความหนืดเนี่ย viscosity สูงวาล์วมันทำงานไม่ได้ตามที่สั่ง
ครับ ครับ
มันก็เพี้ยน
ใช่
ใช่ไหมครับ
flow rate มันก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการ
อ๋อก็แนะนำว่าของเหลวที่จะเอามาใช้กับระบบเนี่ยควรจะมีค่าความหนืดประมาณน้ำหรืออาจจะสูงกว่าน้ำนิดนึงเป็นน้ำผสมสารเคมีน้ำเสียได้ไหม
ประมาณน้ำเลย ได้ครับ
น้ำเสียใช้ได้เนาะ
น้ำเสียใช้ได้แต่ว่าไอ้พวกการกัดกร่อนเนี่ยก็มันก็ต้องน้อย
อืมครับหรือเราอาจจะต้องแบบเลือกวัสดุ
อ่า
ให้มันเหมาะสมใช่ไหมฮะเหมือน liner หรือวาล์วก็แล้วแต่เป็นสแตนเลส
ถูกต้องครับ
liner ก็อาจจะเลือกเป็นอะไรที่มันทนเคมีทนการกัดกร่อน
ครับพี่
น่าจะใช้ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับโอเค
ครับ
เป็นอันเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นที่ต้องคิดว่าจะต้องระวัง
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะโอเคนะครับก็สำหรับระบบ Smart Flow Control System นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยนะครับหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับหรืออาจจะติดต่อเข้ามาในเบอร์ที่เราให้ไว้นะครับก็น้องบ่าวจะคอยให้ข้อมูลสนับสนุนนะครับก็วันนี้ Automation Talk episode หนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันครับ
ครับ